เอาละคุณผู้ฟังฮะกลับเข้ามาอยู่กันต่อนะฮะกับ Idol Playroom ฮะ Mellow Living Your Pop แบบนี้ยังอยู่กับ ดีเจพี่โด่งนะฮะแล้วก็ ดีเจขวัญด้ว
ค่ะ
ยนะนี่คุณธีรวิทย์ทักคุณเข้ามาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ คุณธีรวิทย์นี่คือขอเพลงมาแล้วก็บอกว่านี่เลยฮะสวัสดีคุณขวัญ INDIGO ครับผมยินดีอย่างยิ่งนะครับที่เข้ามาเป็นดีเจรับเชิญในรายการ Idol Playroom ช่วยคุณโด่งครับ เออ
ไม่รู้ว่าช่วยคุณโด่งหรือพี่โด่งช่วยขวัญขวัญก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
โอ้ย นะฮะจัดด้วยกันต้องแบบเขาเรียกว่าต้องลื่นไหลไปด้วยกันนะฮะ
อ่า
เขาบอกว่าจัดการเปิดเพลงตามรายชื่อให้ด้วยโอ้โหเป็นไง
ซึ่งเพลงที่คุณลวิทย์ออกมานั้นมีทั้งหมด
เยอะมาก
สามสิบหก เพลงด้วยกัน
โอ้โหเยอะจัดเลยนะฮะเอาเป็นว่าอยู่ด้วยกันสามชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆนะฮะไล่เลียงไปเรื่อยๆนะฮะทักทายนะฮะทางแฟนเพจ Facebook ของเราด้วย
ครับผม
นะฮะ ก็สามารถกดไลค์กด love กดดาวมาให้กำลังใจดีเจน้องขวัญของเราได้ฮะที่วันนี้เข้ามาที่เมโลนะฮะอสมทมาร่วมจัดรายการด้วยกัน
ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นะครับ อ่าส่วนสามชั่วโมงเต็มอิ่มนี้เราจะเปิด playlist นี้ให้ได้หมดหรือเปล่า ตามลุ้นตามฟังกันอีกทีหนึ่งครับผมมันเยอะมาก
<laughs> ค่ะ
ยิ่งใหญ่ไหมสามสิบหกเพลงของเขาแต่เมื่อกี้เราเลือกโบกี้ไลออนเปิดไปแล้วเนาะ
ใช่
เอ
แล้วก็ตามด้วยเพลงของพี่สแตมแล้วก็
อ ครับ
คุณวีไวโอเลตอ่า
อ่าเอาล่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารกันหน่อยฮะวันนี้น้องขวัญเขามีเพลงใหม่นะฮะจากพี่ลิปตามาเมาส์มอยนะฮะอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยเป็นเพลงอะไรฮะน้องขวัญครับ
ค่ะ จะถ่ายรูปให้เธอสักพันใบค่ะ
อุ้ยตายแล้วยาวจังเลย
อ๋อ จำได้ไหมคะ ขออีกที
<laughs> ดูยิ่งใหญ่ดูยิ่งใหญ่เดี๋ยวมันจะถ่ายรูปให้เราเป็นสักพันไปเป็นเป็นชื่อเพลงเหรอครับ
เอ๊ะถ้าหนูฟังอันแรกนะ หนูจะรู้สึกแบบว่า
เออ
เอ๊ะหรือถ่าย ถ่ายให้ผู้หญิงทีไรไม่สวยสักทีละอะไรเงี้ย <laughs> ต้องถ่ายมาอยู่อย่างนั้นเลยพี่
<laughs> เออยังไงบ้างยังไงบ้างเพลงนี้เพลง่นี้มันเป็นยังไงบ้างฮะเล่าสิเธอ
แต่ไม่ใช เพลงนี้เพลงนี้เป็น เป็นเพลงที่พี่ๆลิปตา
อืม อืม
ได้ featuring กับวงศิลปินรุ่นใหม่
อืมอืมอืม
ก็คือวง Lust นั่นเองนะคะ
อ๋อวงรัฐนี้ก็เพลงเพราะหลายเพลง
อ่าแล้ว ใช่ แล้วก็
นะฮะ
น้องน่ารักด้วย น้องน้องวง
อืม
Lust น่ารักด้วย แล้วก็ เมื่อกี้ขวัญแอบเข้าไปดู เอ็ม วี เข้ามา นิดนิดนึงก็คือมันแบบสดใส
อ่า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  ครับ
โดยที่มีน้องก้าว
น้องก้าวโอ้ฮอร์โมนน้องก้าวฮอร์โมนน่ะนะ
น้องก้าวมาเล่นเป็นนาง ใช่ มาเล่นเป็นนางเอก เอ็มวี
อืมไงต่อฮะ
ค่ะ แล้วก็ อ่า เป็น feel แบบ ถ้าขวัญเข้าไปดูเมื่อกี้คือความสดใสที่เรา
อืม
เรารู้สึกเราย้อนไปยุคการแต่งตัวแฟชั่นแบบแปดศูนย์เก้าศูนย์อ่ะ
อ่าฮะ อ่า
เออแล้วก็สื่อสารถึงความรู้สึกที่อยากให้เพลงเนี้ยมันสดใส
อืมอืม
มัน ขวัญ ขวัญเข้าใจว่าน่าจะต่อจากเพลงทักครับหรือเปล่า
ทักครับอื
ที่ทำให้แบบ
ม
ลิปตาดูสดใสขึ้นมา แต่ว่า
อืม
ความสนุกความสดใสของพี่ๆลิปตามันมันเข้าถึงง่ายอยู่แล้วปกติ
ครับ ใช่นะฮะแต่เพลงนี้เนี่ยก็คือเพิ่งปล่อยออกมาได้สักพักหนึ่งใช่ไหมหลายคนถ้าเกิดยังไม่ได้เข้าไปดูนะพี่โด่งบอกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปดู search คำว่าจะถ่ายรูปเธอให้ถึงสักพันใบโอ้โหนี่ชื่อเพลง
ยาวมาก
นะฮะเห็นเขาบอกว่าได้ไอเดียเพลงเพลงนี้มาจากการแบบพวกคลิปวิดีโอสั้นๆด้วยเนี่ย
แสดงว่าพี่แทนอ่ะเป็นคนชอบถ่าย
อืม อืมอืมอืม
ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย
อืม
โซเชียลสมัยนี้แบบพวกน้องๆวัยรุ่นน่าจะชอบแพลตฟอร์มที่เป็นแบบพวก TikTok หรือแบบวิดีโอสั้นๆ Reel อะไรเงี้ยเนาะพี่โด
อ่า Reel ของไอ จี หรืออะไรเงี้ย่
ใช
ถ่ายกันสิบห้าวิยี่สิบวิ
ใช่แล้วก็มาลง
หรือ หรือบางทีแบบถ้าเราทำรายการยาวๆไม่มีคนดูนะยุคนี้คุณไปทำรายการหนึ่งชั่วโมงไม่มีใครดูนะเว้ย
ไอ้ตะโกเดินเลย จริง
คือทุกวันนี้คุณจะต้องทำรายการแต่ถ้าเป็นคลิปเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กัน สิบห้าถึงสามสิบ วิ
อ่า
นะฮะบางทีหนึ่งนาทีก็ถือว่านานแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะหนึ่งนาทีนี้ต้องแบบทำอะไรที่มันดึงดูดจริงๆนะฮะผมว่าไอเดียเทรนด์การทำวิดีโอสั้นๆเนี่ยมันก็เลยเป็นไอเดียให้เขาทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะภาพสวยมากเมื่อกี้แอบดูกับน้องขวัญไปแล้วสีสันสดใสแล้วยิ่งได้น้องก้าว
ค่ะ น้องก้าว
โอ้โหนี่เราต้องปรบมือในการเลือกนางเอก เอ็ม วี ของพี่คัตโตะกับน้องแทนนะฮะ
<laughs> จริงๆ
พี่แทนกับพี่คัตโตะ
เออ
คุณสังเกตไหมทุก เอ็ม วี ของเขาเนี่ยนางเอกจะสวยเกือบน่ารักทุก เอ็ม วี เลยนะ
เอ๊ะหรือว่าเขาอยากเจอนะ
เอาตั้งแต่ทักครับเออเธอดูตั้งแต่ทักครับดิ
ใช่ใช่น่ารักมากใช่
นางเอกน่ารักมาก เออคือแบบดูเสร็จแล้วคือต้องไปตามว่าเอ๊ะ ไอ จี ของนางเอกนี่คืออะไรอะไร
ขอวาร์ปขอวาร์ปเออขอวาร์ป
เอ อขอไปตาม follow อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มาเพลงนี้โอ้โหได้นางเอกมีเป็นน้องก้าวอีกถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูครับก็สามารถรับชมกันได้แล้วนะฮะกับมิวสิกวิดีโอตัวนี้จะถ่ายรูปเธอให้ถึงสักพันใบได้แล้วทาง
ค่ะ ค่ะ
YouTube นะฮะของ Lipta Official ด้วยอ่าก็รอติดตามกันได้หรือถ้าเกิดอยากเอ่ออยากจะฟังที่คลื่นเรานะฮะก็สามารถขอเข้ามาได้ด้วย
ค่ะ
นี่นะ
ขอมาได้ทุกช่วงดีเจค่ะ
อ่าเอาละฮะวันนี้นอกจากน้องขวัญมาเป็น
อ่า
ดี เจ Guest ของเราแล้วฮะเดี๋ยวจะมีชั่วโมงหน้ามีศิลปิน
ค่ะ
นะฮะเข้ามาสัมภาษณ์พูดคุยแบบสดๆนะครับที่เมโลเราด้วยมีใครมาบ้างฮะน้องน้องขวัญครับ
เอาเอาอันเย็นก่อนได้ไหมตอนเย็นตอนเย็นเป็นวง
เออเออเออ ตอนเย็นตอนเย็น
Element ค่ะ
อ๋อ
อ่าวง Element เป็นวงเดบิวต์
ครับ
เพิ่งเดบิวต์ไปเมื่อไม่นานมานี้เองเปิดตัวไปที่สยามพารากอน
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็ก่อนเข้าไปดูคือเขาแบบคนเยอะมากเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกันค่ะ
อืม จะได้เจอน้องๆแน่นอนนะฮะคุณผู้ฟังรอติดตามกันได้ฮะหนุ่มๆห้าหนุ่มบอยแบนด์จาก
ใช่ค่ะ
Star Hunter Entertainment
ค่ะ
นะฮะวันนี้จะมาสัมภาษณ์พูดคุยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าห้าธาตุของเขาจะเป็นยังไงบ้าง
นี่ขวัญอุตส่าห์ใส่ชุดทาสมานะ
เฮ้ยโอ้ยนี่อันนี้หอยทากหรือเปล่าครับผม
เพื่อนตัวแบบนี้
อันนี้ดินน้ำลมไฟหรือหอยทากครับ นะฮะรอรอรอนะครับว่าเขาจะมาเป็นแบบดินน้ำลมไฟเนี่ยนะฮะใครจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ใครเป็นท่านไหน
ธาตุไหนกันบ้างนะครับรวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งศิลปินดูซิเห็นเขาบอกว่าจะมีน้อง
อ่าค่ะ
Action
Action ชั่นค่ะ
Action Ta นะฮะ
ค่ะนี่
เป็นศิลปินในสังกัดของ High Cloud ด้วย
ใช่ของพี่ก๊อฟฟังกี้ฮีโร่
นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Action Ta เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหนแนวทางไหนนะฮะ อยู่ด้วยกันแน่นอนฮะ เดี๋ยวจะมาช่วงประมาณบ่ายสอง
อ่า
นะฮะสำหรับเพลง How to Play ของ Action Ta นะฮะ ส่วนหนุ่มๆ
ค่ะ
Element เนี่ยก็จะมาช่วงประมาณบ่ายสาม
อ่า
นะฮะเจอกันแบบเต็มอิ่มแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ตลอด สาม ชั่วโมงเต็มกับ Idol Playroom โด่งขวัญแบบนี้นะครับ อ่ะ ไหนๆเราพูดถึงพี่ลิปตากับพี่แทนไปแล้ว มันมีหนึ่งเพลงไม่เปิดไม่ได้เพลงเขากำลังมา เลือกเพลงอะไรดีครับ
ทุก ทักครับแล้วกันค่ะอ่า
เอ้ยทักครับนี่
อย่ายิ้มนะเดี๋ยวผมตายเออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โด่งหาหาหารูปหาในมิวสิกวิดีโอใน YouTube เปิดไปด้วยดีกว่าเออ
ได้เลยค่ะแล้วก็ระหว่างนี้นะคะระหว่างที่พี่โด่งดู
ครับ
YouTube นะคะใครอยากพูดคุยกับขวัญแล้วก็พี่โด่งนะคะทักแชทมาเลยใน
อือหือ
Mellow นะคะแล้วก็เอ่อส่งเพลงที่อยากฟังมาหรือว่าอยากพูดคุยอะไรอยากถามอะไรนะคะจริงๆแล้วว่าพี่โด่งเป็นคนจัดรายการคนเดียวไม่ค่อยมีคนแบบสัมภาษณ์พี่โด่งใครอยากให้ขวัญสัมภาษณ์อะไรพี่โด่งบอกขวัญนะ
อ่าฮะ ใช่แล้ว <laughs> สัมภาษณ์ได้ทุกเรื่อง
เออเดี๋ยวขวัญสัมภาษณ์
ทักครับทักได้ทุกแชท <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวนี้จัดให้กันก่อนนะฮะเพลงทักครับนะฮะ
ค่ะ
จากลิปตาแล้วก็มีไกจีจีอยู่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพลงนี้จะเป็นไงฮะ ฟังกันแล้วนะฮะ ต่อกันด้วย Trinity กันเลยนะครับ เดี๋ยวมี I Don't Miss You ที่แฟนๆของ Trinity ขอเข้ามาชาว Twilight
อ๋อ
เขามีกลุ่มบ้านด้อมเป็นกลุ่ม Twilight
ซึ่ง Trinity เนี่ยเป็นไอดอลที่วง
อืม
Element ที่จะมาวันนี้ชอบด้วยพี่โดงอ่า
อ๋ออย่างนี้ต้องจัดให้จัดให้นะฮะ
ใช่
อ่ะสองเพลงนี้จัดกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันแน่นอนกับ Idol Playroom นะครับ
ค่ะ
นี่ ทักครับ